ผมก็จะมาทดลองนะครับนี่วันนี้ปวดฟันครับนะครับดูจาก YouTube เหมือนกันครับ เขาบอกว่า จะทำให้อาการปวดฟันหายนะครับ นี่ก็ทดสอบแล้วนี่ ไปหามาแล้ว หยุดติ๋งๆนะครับ ดูครับ นี่ จะหายปวดฟันแล้ว เหลือครับ สามเลยครับ นี่ผมก็จะทดสอบนะครับนี่ เขาบอกว่ายัดใส่ตรงที่มันเป็นรูนะครับ จะหายไหมนะครับ ลองดูนะครับ ลองแบบวิถี ชาวบ้านนะครับว่ามันจะหายจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เราจะมาทดลองดูนะครับนี่ ได้ฉีกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เราจะเอาใส่ฟันนะ ฮะ ดูว่ามันจะหายจริงหรือเปล่านะครับนี่ วันนี้ปวดจริงๆครับนี่ กินข้าวก็ไม่อร่อยนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะหายจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเอาใส่นะครับ อืม อืม ยัดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ขมเลยครับ ไอ้อังฮะ กัด รสชาติขมมากครับไม่ขมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังกัดไว้ครับ รอดูกันครับอีกประมาณสิบนาทีครับผ่านไปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนนะครับ จะใส่ใหม่นะครับ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ อืม อาการก็ยังไม่แน่นอนนะว่า มันจะปวดอีกไหมนะครับรอพรุ่งนี้นะครับ ครับที่ได้ทดสอบไปนะครับ ตอนนี้ก็มาทำงานนะครับ อาการก็ยัง เสียวๆนะครับ แต่ไม่ปวดนะครับ นี่ก็กำลัง จะลองทานข้าวดูนะครับ ว่าหลังทานข้าวจะมีอาการ บ่งบอกไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ที่ ทานข้าวเสร็จนะครับ ก็ อืม รู้สึกเสียวฟันนิดๆนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับมากนะครับ แล้วก็ไม่ปวดด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ว่า ความน่าจะเป็นนะครับ รอดูอีกนะครับว่า พรุ่งนี้และวันต่อๆไปจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะมาอัปเดต อัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมก็ ฟันแมงนะครับ เพราะว่า ปีก่อนนี่ก็ถอนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ดูแลทุกวันนะครับ แต่ไม่รู้เป็นอะไรครับ โอเคครับผม